ทำไมตัวร้ายในหนังถึงไม่เคยใช้สินค้าของ Apple อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับผมว่าปัจจุบันนี้เนี่ยวงการโฆษณาเนี่ยไม่ได้อยู่เพียงแค่ก่อนเข้าเนื้อหา หรือว่าคั่นกลางระหว่างเนื้อหาแบบตรงๆอีกแล้วครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับโฆษณาเนี่ยแทบจะแทรกซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อหาต่างๆเลยครับ ซึ่งเรานะครับจะเรียกการโฆษณาแบบนี้ว่า Product Placement ครับ อธิบายง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านนะครับมันก็คือการที่แบรนด์เนี่ยนำสินค้าโลโก้ หรือแม้แต่บางทีนะครับเป็นสถานที่ของตัวเองเนี่ยแทรกเข้าไปอยู่ในเนื้อหาของภาพยนตร์ ซีรีส์ ละคร หรือแม้แต่แอนิเมชันแบบเนียนๆครับ หรือว่าบางเรื่องนะครับก็อาจจะไม่เนียนสักเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนี่ก็จะทำให้ผู้ชมเนี่ยที่รับชมสื่อต่างๆ นั้นอยู่เนี่ยได้รับรู้ถึงตัวตนของแบรนด์ไปด้วยนั่นเองครับ ยกตัวอย่าง Product Placement จากฝั่งฮอลลีวูดที่หลายๆ คนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีครับ นั่นก็คือร้านไอติมที่มีชื่อว่า Baskin Robbins ครับ โดยเขานะครับโผล่ไปเป็นสถานที่ทำงานของพระเอกนะครับจาก Ant-Man ในภาคแรกนั่นเองครับ ซึ่งการ tie-in ของเขานะครับก็ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยจดจำประโยคที่ว่า Baskin Robbins จับได้เสมอครับ
Baskin Robbins always finds out.
จนกลายเป็นมีมต่างๆ โด่งดังไปทั่วโลกเลยครับ ซึ่ง Baskin Robbins นะครับก็ไม่ได้จบแต่เพียงแค่ Ant-Man ภาคที่ หนึ่ง เพราะว่าเขาเนี่ยถึงกับขนาดไปโผล่ในตัวอย่างหนังของ Ant-Man ภาคที่ สาม ที่เพิ่งเข้าโรงไปอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นการที่ทำให้แฟนหนัง marvel จากทั่วโลกนะครับรับรู้ถึงตัวตนของ Baskin Robbins ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับข้ามมาที่ฝั่งซีรีส์เกาหลีกันบ้างครับ ก็มีการ tie-in นะครับที่แฟนๆซีรีส์เกาหลีเนี่ยน่าจะจดจำกันได้ครับ นั่นก็คือร้าน Subway นะครับร้านแซนด์วิชเจ้าดัง ซึ่งร้าน Subway นี้นะครับก็มีการโผล่ไปที่ซีรีส์เกาหลีหลาย ๆ เรื่องเลย ยกตัวอย่างเช่น Descendant of the Sun Goblin Crash Landing on You เป็นต้นครับ ซึ่งเรานะครับมักจะพบเห็นตัวละครจากในซีรีส์หลาย ๆ เรื่องเนี่ยนัดพบเจอกันแล้วก็กินแซนด์วิชกันอย่างอร็ดอร่อยครับ และแน่นอนครับผมว่าด้วยวิธีการ Product Placement แบบนี้ร้าน Subway เนี่ยก็ต้องมีการจ่ายเงินให้กับผู้สร้างซีรีส์เกาหลีด้วยเช่นกันครับ และถ้าถามว่าการ tie-in ในรูปแบบนี้เนี่ยมันได้ผลมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเรื่องนี้นะครับได้รับการยืนยันโดยคุณโคลินคาร์กซึ่งเขาเนี่ยเป็น Country Director ของ Subway ประจำประเทศเกาหลีใต้ครับ โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเขาได้ออกมายืนยันว่าการทำ Product Placement ของ Subway เนี่ยได้ผลทำให้ยอดขายเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างดีเลยครับ หลังจากที่ซีรีส์นะครับ Descendant of the Sun ออกฉายไป ก็ทำให้ยอดขายนะครับทั้งในเกาหลีใต้ จีน ไต้หวัน รวมถึงสิงคโปร์เนี่ยมีการเติบโตขึ้นครับ และทีนี้ครับเรามาพูดถึง Apple หนึ่งในบริษัทที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกดีกว่าครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเขาเนี่ยก็มีวิธีการทำ Product Placement ด้วยเช่นกันครับ และตรงนี้นี่เองครับผมที่อาจจะเป็นการ spoil หนังได้ถ้าใครนะครับช่างสังเกตสักนิดหนึ่ง เพราะ Apple ครับเขามีนโยบายออกมาชัดเจนเลยนะครับว่าห้ามตัวร้ายในหนังใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Apple โดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราไปดูหนังเรื่องไหนที่มันมีพล็อตที่สลับซับซ้อนนะครับมีตัวละครที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเปลี่ยนฝ่ายอะไรแบบนี้ครับถ้าเราสังเกตนะครับเห็นตัวละครตัวนั้นเนี่ยใช้สินค้าของ Apple ครับสันนิษฐานไว้ได้เลยว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยน่าจะต้องอยู่ฝ่ายธรรมะในท้ายที่สุดแน่ๆครับทีนี้นะครับคำถามที่ตามมาก็คือว่า Apple เนี่ยเขาต้องจ่ายเงินมากแค่ไหน ถึงทำให้ตัวร้ายในหนังเนี่ยห้ามใช้แบรนด์ของตัวเองได้ ซึ่งคำตอบนะครับก็คือเขาแทบจะไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวครับ โดยเรื่องนี้นะครับมีที่มาจากคุณไรอันจอห์นสันครับผู้สร้างหนังตลก comedy แล้วก็สืบสวนสอบสวนที่มีชื่อว่า Knives Out ครับโดยเขานะครับได้ออกมาบอกว่า Apple เนี่ยยอมส่งสินค้าของตัวเองมาให้ในหนังเนี่ยใช้ประกอบเป็น prop แบบฟรีๆเลยครับแต่ว่ามีข้อแม้เพียงข้อเดียวนะครับนั่นก็คือห้ามตัวร้ายในหนังเรื่องนี้เนี่ยใช้สินค้าของ Apple โดยเด็ดขาดซึ่งด้วยข้อแม้ง่ายๆแบบนี้เองครับก็ทำให้ผู้กำกับหนังเนี่ยไม่ลังเลเลยนะครับที่จะนำ Apple นะครับมาเป็น prop ในการเข้าฉากเพราะว่ามันเนี่ยสามารถจะประหยัดต้นทุนในการทำหนังไปได้เยอะเลยทีเดียวครับทีนี้นะครับเราลองมาดูกันดีกว่าว่า Apple นั้นได้ประโยชน์อะไรจากการทำ Product Placement แบบนี้อย่างแรกเลยนะครับที่ Apple เขาจะได้นั่นก็คือได้พื้นที่ในการโปรโมตตัวเองจากการที่หนังเหล่านั้นเนี่ยไปฉายทั่วทั้งโลกครับและด้วยความที่ Apple นะครับเขาไม่ได้จ่ายเงินอย่างจริงจังให้กับผู้สร้างหนังครับนี่นะครับก็ทำให้ Apple เนี่ยได้ประโยชน์จากการที่สินค้าของเขาเนี่ยถูกจัดวางอยู่ในฉากภาพยนตร์นะครับอย่างเป็นธรรมชาติที่สำคัญเลยครับไม่ดูขายจนเกินงามมากเกินไปนั่นเองครับและอย่างต่อมาที่ Apple จะได้นะครับนั่นก็คือในเรื่องของภาพลักษณ์นั่นเองครับเพราะการที่ผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับจะสามารถใช้ได้กับฝ่ายดีเท่านั้นก็จะส่งผลให้ Apple นะครับมีภาพลักษณ์เชิงบวกมากยิ่งขึ้นผู้ชมนะครับก็จะรู้สึกได้ว่า Apple เนี่ยเป็นมิตรกับคนดูครับสามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับรู้สึกว่า Apple เนี่ยเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนครับจะเห็นได้ว่าจากทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับ Apple เนี่ยเขาแทบไม่ต้องเสียเงินเป็นจำนวนมากเลยนะครับแต่ด้วยความว่า iPhone เครื่องนี้เนี่ยมันเป็นมือถือที่คนนิยมใช้มากที่สุดในโลกและถ้าใครนะครับอยากจะทำหนังให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับก็เลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องนำ iPhone เครื่องนี้เข้าไปอยู่ในฉากต่างๆครับ Apple นะครับเขาก็เพียงแค่ใช้ประโยชน์จากจุดนี้นะครับแล้วก็มาสร้างการรับรู้ซึ่งส่งผลกระทบเชิงบวกต่อแบรนด์มากยิ่งขึ้นในทางกลับกันครับผมในเมื่อตัวร้ายในหนังเนี่ยไม่สามารถใช้สินค้าจาก Apple ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าอย่างสมาร์ทโฟนนะครับนี่นะครับผมก็ทำให้เหล่าตัวร้ายเนี่ยแทบจะไม่เหลือ choice ไหนในโลกให้เลือกอีกแล้วครับนอกจากสมาร์ทโฟนที่เป็น Android แบบนี้ครับต้องบอกว่า Apple เนี่ยแหมร้ายกาจจริงๆนะครับแล้วทุกคนล่ะครับผมคิดว่าด้วยวิธีการ Product Placement แบบนี้ของ Apple จะช่วยให้ Apple เนี่ยดูเป็นพระเอกในสายตาของผู้ชมได้บ้างไหมครับ